นะครับของคุณบีมนะครับมาแฟนคลับเนี่ยนะครับก็จัดทำบุญวันเกิดให้นะครับ
ค่ะ
ก็แสดงความยินดีแล้วก็ happy birthday ให้กับคุณบีมกวีด้วยนะครับแล้วก็มาถามกันถึงอีกหนึ่งเรื่องครับกับแฟนสาวที่เขาบอกว่าคบกันมาเป็นสิบปีละแหม คบกันมาจนสุกงอมขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
จะแต่งหรือยังอัปเดตความรักกันหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวให้คุณบีมกวีมาเล่าให้ฟังนะครับนี่ก็เร่งถ่ายละครกันอยู่นะครับสำหรับรักสุดฤทธิ์นะครับแต่ว่าความรักคงไม่ต้องหยุดมั้ง
อืม
ก็มีคนติดตามเยอะเหมือนกันนะครับผมก็รู้รู้สึกดีเวลาไปไหนก็ คือเดี๋ยวนี้ก็จะเรียกว่าอ่ะนี่ไงคนที่เล่นจุดนัดภพไงอะไรเงี้ยเราเราก็รู้สึกดีนะครับที่เวลาที่เขาพูดอย่างเงี้ยฮะ
นอกจากงานละครเรื่องนี้แล้วยังมีเรื่องไหนติดต่อ
ตอนนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ของคุณตู่เหมือนกันนะครับเรื่องรักสุดฤทธิ์ อืมก็เรื่องนั้นก็มีสองคู่นะครับผมก็มีมีเจมด้วยนะฮะเจมกับกับน้องพันธ์นะครับผมแล้วก็ผมเล่นคู่กับน้องวาวา
เป็นไงบ้างคะได้เปิดกล้องได้
อือฮึ เปิดไป ไปสองสามอาทิตย์แล้วครับก็ ก็เรื่องนั้นก็จะค่อนข้างเครียดนิดหน่อยเพราะเป็นส่วนใหญ่เป็น part ผมนะฮะที่ที่จะเครียดเครียดก็ว่าเป็นเป็นแนวดราม่าเรื่องราวกับน้องๆก็สนุกดีฮะพวกเดียวกันนะฮะ
แล้วมีปรับปรับ
ครับ
ปรับเปลี่ยนให้ดูเด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่
ไม่ได้ปรับนะก็ธรรมดาเอออะไรอย่างเงี้ยนะเมื่อวานนี้ก็เป็นวันเกิดนะฮะก็ไปทำบุญที่โรงแรมอ่ะงงไหมเราทำบุญที่โรงแรมคือทำบุญ คือปกติแล้วผมจะจะมีทานทานเลี้ยงกับกับกับแฟนคลับแฟนคลับก็จะจัดให้ครับเป็นงานเหมือนกับอ่าเรามาเจอกันปีนึงมาร่วมฉลองวันเกิดให้ผมอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็เลย ทำบุญที่นั่นก็คือนิมนต์พระมาเก้ารูปถวายอาหารอาหารเพลแล้วก็ถวายสังฆทานอะไรเงี้ยนะครับผมก็ได้บุญแล้วก็มาสนุกกันด้วยร่วมร้องเพลงร่วมแบบร่วมกิจกรรมแสดงอะไรเงี้ยครับผม
แล้วแฟนตัวจริงล่ะคะให้อะไร
แฟนผมให้อะไรเขาให้เป็นกระเป๋ากระเป๋าตังค์มาใบหนึ่งก็คงเห็นว่าแบบกระเป๋าเงินเราขาดแล้ว ก็เลยแบบเออให้กระเป๋าตังค์ใบใหม่มาหรือว่าอีกในหนึ่งคุมการใช้จ่ายอะไรเงี้ยใช่
มี plan หรือยังคะจะลั่นระฆังอะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยยังเลยก็คงต้องรอเรื่องเรื่องบ้านให้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเกือบเสร็จละเหมือนกันก็รอพวกตกแต่งอันนี้คงใช้เวลาเหมือนกันนะฮะก็ ลงพื้นไม้ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมปูเลือกกระเบื้องมามาปู ตังทั้งนั้นฮะ
ปีหน้าก็มีสิทธิ์
ก็มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ก็เดี๋ยวรอดูก่อนแต่ยังไม่ไม่ไม่ confirm ไม่ฟันธง
ยังไม่มี plan แต่งเพราะว่าเรือนหอยังไม่เสร็จ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นเรือนหอเสร็จก็แปลว่าแต่งอ่ะนี่สรุปให้เสร็จเลยนะฮะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอัปเดตกันเรียบร้อยนะครับอ่ะมาถึงอีก
ค่ะ